กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนเด้อสมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศทุกหมอกทุกมุมพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องยามแลงๆพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องแต่เช้าก็ได้ อยากไปเวียกค่ะแม่ไปอันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่เนาะพี่น้อง อยู่ทางในบ้านเนาะแล้วก็แม่ต้าก็ได้ลงคลิปหลังจากว่า เฮาก็ไปเวียกค่ะนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ มีเวลาพี่น้องจะหากสิมาลงคลิปพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม บันไดบ้านหลังใหม่อยู่ บ้านสวนพี่น้องอยู่ท้องนาพี่น้องพี่น้องเอ้ย กินซาเอาพี่แหละ พ่อต้ากำลังเฮ็ดบันไดพี่น้อง กำลังซีฮูแล้ว ซีฮูบันไดซีฮูขันมันนะพี่น้อง เกียมสิเฮ็ดแล้ว ออกแบบแล้วแล้วพี่น้อง เอาไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเลย ว่าแบบจังใดเนาะ ได้ฮอดขั้นใดเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเด้อเนาะ พ่อต้าเพิ่นกำลังเฮ็ด หืม บัดสิหัวมีอารมณ์อีกแสบเอ้ย
อารมณ์ดีคนเดียวเซ้ย
อืม ตากำลังออกแบบ หาก็ได้แต่แม่ข้างนี้ แท่นอันนี้เพิ่นก็ใส่แท่นเดียวเลย ก็สิเฮ็ดสองข้างพี่น้อง สองข้างย่างขึ้นทางใดก็ได้ ใส่หมูก่อน นี่พี่น้องมักม่วงฮะก็ได้สามหน่วย ในหน่วยใหญ่ ป่า เขียวใหญ่ ให้น้องเม็ดเพิ่นมาคูนเงาะมักม่วง เอาดินคูน เอามะพร้าวอ่ะ เมื่อเช้านี่ฝนลิ้นมาเสร็จแสดแสด เขาเจ้าว่ารอบบ่ายทั้งลมทั้งฝน ทั้งหมักเห็บบ่เห็นมี ยายฝนตกอยู่ ไม่ได้ห้ามเครื่องปลูก กำลังเฮ็ดแม่คันไดแล้วพี่น้อง เฮ็ดอัน หมอคันได แล้วสิแล้วก็จักสิจักมื้อ
เฮ็ดหยังมันก็บ่ง่าย
เป็นหยังก็บ่ง่ายพ่อตาว่า บ่ง่ายเลยเนาะพี่น้องเพื่อสิแล้ว แต่ละอย่าง มาเข้าบ้านนะก็ สองมื้อ นั่นแหละ พ่อตาใช้เวลามาเฮ็ดก็ได้เนี่ยก็สองสามมื้อ ประมาณนั้นแหละ ขันยังบ่พอพี่น้อง ยังเอาไม้อยู่มาหน้าตัวเอง มาให้กระเจ้าซอยใส่ไม้ ไม้ก็จะเป็นไม้แดงอะไรพี่น้องของในนาเขาเอง ใส่เห็ดใส่ซุปเนไปก่อนรอถ่าให้ ลุงเพิ่นซอยให้ ใบเคาะเริ่มป่งพี่น้องแมงแคงกำลังมี ตาไปแต่ละปักซองเมื่อวานนี่ก็แมงแคงป้าดเตอ นี่พี่น้อง เราสิเฮ็ดบันไดด้านหน้าพี่น้องข้างหน้า มันจะเป็นข้างทางข้าง นี่บันได ตาเพิ่นจัดการเองพี่น้อง เฮ็ดเอง ใส่สีมือตัวเองล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย นับตั้งแต่อันที่ นับตั้งแต่อันเฮือน ตัวเองมาฮอดเฮือนหลังนี้แล้วก็เฮือนแม่บ่ลุงเนาะ มันใส่สีมือตัวเองล้วนๆเลย <coughs> บ่ได้จ้างใคร พอกันได้ก็เฮ็ดเอง ลงมือทำเองเลย อันนี้ค่อนๆแดดค่อนๆมืด ครึ้มแบบฝนอยากตกให้หน่อย ท้องฟ้าเป็นสีสลัว หญ้าเฮาก็กำลังเขียวขึ้นพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกแต่ว่า น้องเม็ดเพิ่นหดน้ำพี่น้องเอ้ย เหมือนกับน้องเม็ดมาหดมาหดกับน้องขีดน้องเม็ด มันหดน้ำ หดน้ำให้มันชุ่มมันก็เลยเขียว เพิ่นก็ยังสิเลาะปลูกเพิ่ม ตามขางขาง แล้วกลางเฮาก็สิปลูกพริกแหน่ปลูกหญ้าแหน่พี่น้องเอ้ย ปลูกเพิ่มใส่ ทางคันน้องผู้เพิ่นก็สิเลาะปลูกใส่ หญ้าให้งัว จักมือได้สิแล้วก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปนำถาขันขันใดไปนำ น่ะโซกแสบนอนถา <laughs> นอนถาเด้อแสบเด้ออย่าติงเด้อ อย่าหล่นนะอย่าตก นอนถา ฮะ ขน้องเขาก็เต็มไปด้วยหัวเสียงไข่ หรือว่าหัวตะไคร่นั่นแหละพี่น้อง บ้านแม่ตาเอิ้นหัวเสียงไข่ แต่ว่าตะไคร่บ้าน ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นตะไคร่เนาะ แล้วก็ปลูกไว้พี่น้องพอได้กินแล้วก็ อันพอได้อัน พอคันน้องมันบ่เจือนนะพี่น้อง ปลูกไว้ยามนั้นน้ำมันขึ้นมาหอดหญ้าพี่ ปลามันก็สิมีเหยื่อกินเนาะ ปลากับบ่อนหยิบหยิบ แม่ตามาตึกเหมือนตึก ไปวัดเนาะไปจังหันปลาตัวบางใหญ่เลยได้ปลานิล <coughs> ในลำมันเฮา เตรียมปลูกแล้วพี่น้อง สงสัยเดือนสิออกมาเนี่ยก็ต้อง เฮาก็ได้ได้ลงมือปลูกแล้ว เตรียมสิปลูกแล้ว เลยต้นหมักมี่เฮา ต้นหมักมี่ใหญ่เติบเลยพี่น้องแต่ว่า อันยังสู่อยู่ห้องน้ำเฮาบ่ไหวเนาะ อยู่ห้องน้ำนี่โป้ยต้นใหญ่อะลี ต้นใหญ่ดีมันงาม บ่เกินสองปีก็ได้กินหมากแล้ว อันนี้ต้นมะขอกก็กำลังออกดอกพี่น้องขาวโกนโพนป้าดตัวผู้แมงแข้งก็มีพี่น้อง แมงแข้งข้อพี่น้องเอ้ยโอ้จับตัวปูตัวโปดอยู่ แต่ว่ามันนี่อ่าวันพระพี่น้องห้ามบ่ได้ฆ่าสัตว์ <coughs> ต้นมะพร้าวเฮาต้นมะพร้าวเฮาปลูกปีที่แล้วพี่น้องกำลังถอดยอดขึ้นมาเลยกำลังใส่อันหม้อแล้ว ไปสีแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มคลิปหน้าอีกพี่น้องตาสิพาพี่น้องมารีวิวเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าพ่อตาเฮ็ดสิสำเร็จหรือว่าเฮ็ดแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่ต้าขอลาไว้นี้ก่อนพี่น้องจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดเข้ามาดูชมหลายๆช่องของแม่ต้าเด้อพี่น้องสบายดี